สำหรับคนที่เจ้าเนื้ออย่างผม คน โดนหนีบ
แต่ทำอะไรลองไม่ได้
คล้ายๆอกหักแต่บอกเมียไม่ได้ นี้ผมได้รับโจทย์มาว่า จากในคอมเมนต์นะว่าซอง Photon นะครับซองสุดคุ้ม เปลี่ยนเป็นพกในและพกนอกได้นี่ครับซองพกในเนี่ยมันใส่ยังไงอะไรไว้ตรงไหนนะครับอันนี้เบื้องต้นเป็นของ Glock 17นะครับแล้วก็ผมมีซองแม็ก ไปด้านข้างด้วยก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่า มันใส่ยังไงแล้วก็มันทำงานยังไงนะครับอันนี้สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่ต้องการพกในหรือว่าแบบสายสืบที่ต้องการแบบพกในแบบมิดชิดนะเวลาไปปฏิบัติการนอกเครื่องแบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องมีกางเกงที่หลวมๆก่อน เราก็ใส่ไปเลยครับ มันจะมีขาด้านข้างนะครับให้มันยันตัวเข็มขัดลงไว้เพื่อ ปืนเนี่ย มันจะได้กดเข้าข้างลำตัวนะ นี่ผม ก็ไซส์ Glock 17นะครับมีซองแม็กเปล่าปืนเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้ว อาจจะเห็นพุงเล็กน้อยนะครับ อย่าถือสาคนอ้วนอย่างผม นั่งหรือจะทำอะไรเนี่ยผมค่อนข้างเดินสบายนะครับ คือตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าปืนของผมอะมันมีบ่อแม็กนะถ้าใครไม่มีบ่อแม็กเนี่ยมันก็จะเนียนขึ้นคือเนี่ยผมก็ยืนได้ ปกติเลยแล้วเวลาแบบใช้งานใช่ปะจับเสื้อดึงขึ้นมาให้พ้น หรือว่าถ้าจะเปลี่ยนแม็กด้วยสมมุติ ปุ๊บปั๊บปั๊บใช่ไหมเปลี่ยนแม็กปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ย เนียนๆนะผมว่านี่ไซส์17นะ มันมีตั้งแต่ไซส์17 19นะ P320 M18 P365 365 XL นะ Glock 43X Glock 43เนี่ย เป็นตัวที่เรามีของ Photon นะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เพจ Alien Gear Thailand นะหรือว่าผมมีช่อง YouTube แล้วนะครับ P.I. Industries โดยห้างปืนสี่พระยาไปกดไลค์ตามกด Subscribe ให้ผมด้วย วันนี้สวัสดีครับ